ยัง
จานตูนเอ้ยช่างตูนช่าง
อย่างอะใส่ประดับ
เฮ้ยมันอะไรอ่ะมันด่าอะไรอ่ะ
ทำไมมึงต่อยไม่ตาย
อ้าวมันด่าวะเฮ้ยมันด่าวะมันด่าอะไรอ่ะ
ไหนวะ
อีสานที่หน้าหลีลี
อ้าว
หน้าพัน
ได้
หน้าพันธมิตร
ถ่ายรูปไว้ก่อนไอสัตว์ได้
ยูเมมเมอรี่กล้าด่าเหรอ
อ้าวไอ้งาโง่ๆมึงเจอกูแน่เอาเสียงสดเลยมาละวันนี้ไอ้เหี้ย
ชื่ออะไร
ชื่อสัตว์โหกสัตว์โหกสัตว์โหก
สัตว์โหก
หัวโดดมัน
หัวโดดมันไงด่าปีศาจ
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ละคุณ
ไหนลงมาล่างสุดเลย
เดินซ้ายล่างฟังกูเดินมาปั๊บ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 
ในโบขวาในโบขวาในโบขวา
ตามขวาตามขวาฟังกูตรงหลัง
ไอ้ในโบ
ขวาไม่มีขวาไม่มี
ตั้งขวามาขวามาสวยตั้งมาตั้งมาเพื่อน
ซ้ายบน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 
เออตั้งขวามาเห็นแล้ว
ในคำบนไว้ในคำบน
โอเคคำบนไว้จบ
ไม่มีอะไรเพื่อนตั้งมาตั้งมาตั้งมาสามสองหนึ่งมองขึ้นขึ้นมามองขึ้นมองขึ้นมองเคลียร์ตรงนี้เดินมาเดินซ้ายต่อซ้ายต่อซ้ายต่อตั้งกลางล่างมาเดิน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 
ไหนไหนไหนเอาขึ้นอีกไหนขึ้นอีก
ขึ้นอีกขึ้นอีกงัดงัดชนงัดงัดงัดเก็บเก็บอะไรนะ
ดอนสุดแล้วดอนสุดแล้ว
ไอ้สดอะฟังกูสามมึงขึ้นต่อขึ้นรูปสองให้โบสองจูเลยไปเดิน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 
ยกแรงมาแล้ว
สะท้อนตาย
สวยสวยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดินมาฟังกูโน้ตชี้แพงขวาไว้ชี้แพงขวาไว้ชี้แพงชี้แพงขวาไว้ไอ้ไอ้เขาควายตัวนี้เสลองูเนี่ยเออสวยฟังกูชี้แพงขวาไว้นะเว้ยแพงขวาไว้นะเคลียร์ที่พีทอะไรมาทำอะไรตรงนี้กูฟอนแม่งตายแล้วเนี่ยตายตายเออสวย
ดีแล้วทุกคน
เดินเดินขึ้นนะเว้ยขึ้นตรงธงนะเว้ยทุกคน
ไหนคำซ้ายไว้นะ
สาม
มันอยู่ซ้าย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 มันอยู่ซ้าย
ฟังกูขึ้นตรงธงก่อนขึ้นตรงธงก่อน
โอ้สะท้อนตายอีก
เอาซีโร่เอาซีโร่
อยู่บนซีโร่อยู่บนซีโร่อยู่รู
เอาซีโร่ซีโร่ซีโร่ฟังกูนะแซงซีโร่ได้แซงซีโร่ต้องแซงซีโร่ต้อง
ไม่มีแรง
ต้องแซงซีโร่แซงซีโร่มาแซงซีโร่มา
โดนแล้วโดนแล้ว
มอง
แซงเข้ารูเลย
แซงเข้ารูมาแซงเข้ารูมา
ในคำในคำซ้ายหน้ารู
รอดรอดน้ำมา
ไอ้มันถอยมันถอยตามก๊อฟมันถอยตาม
ตามตามมาตามมาอย่าช้าช้าดิกูมาแล้วเนี่ยอย่าช้าเนี่ยกูกูกูตัดแรงแล้วเนี่ยเพื่อนเดินมาตั้งข้างล่างมาตั้งมาตั้งมาตั้งมาในบน
ในคำบนในคำบน
ไม่มีแรงไม่มีแรง
คำบนจบแล้ว
ตั้งมาขึ้นขับจับขึ้นต่อในโบครับบนในโบครับ
สุดเข้าต่อสุดเข้าต่อ
ใน โบบนเนี่ย
ไม่ต้องถอยแล้วไม่โอ้โหต้องถอยแรง
เล่นเต้นได้เล่นได้สุดเข้าต่อนะ
เคลียร์มาเคลียร์มาถอยมาตั้งนี่
เวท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 
ไหนถอยมาไหนถอยมาไหนถอยมาโอเคคำไอ้มันไล่นะ
เก็บแต่หน้ามาไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เข้าต่อ
หมดแล้ว
ข้างบน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่ตอนนี้ไม่มี
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก็หมดแล้ว
ไหนขึ้นอีกไหนขึ้นอีกไหนขึ้นอีก
ขึ้นมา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 ส่วนผมว่าแล้วขึ้นขึ้นต่อขึ้นต่อใส่หน้าเนี่ยย่าโง่
ซีโร่อยู่บนสุด
เว้นเอาเคลียร์ดิส่งไหนแล้วมองมองมึงเคลียร์ลง
ไหนไม่ต้องขึ้นสูงแค่ตรงกลางพอ
เคลียร์ดิเคลียร์ดิเคลียร์ลงก่อนเคลียร์ลงเยอะเคลียร์ลงเคลียร์ดิเคลียร์ดิเคลียร์ดิ
ไหนขึ้นมา
โอเคไหนขึ้นตรงบนสุดเลย
ขึ้นต่อขึ้นต่อไหนโบขวาบนเลย
ยกแลนอยู่
เดินมาเดินมาฟังกูมองเดินมาเดินเดินมาเดินมากูตัวเดียวเองต่อยดิเออตายสวยขึ้นมาไหนไปโบเก็บแต่หน้าสวย
โบอยู่โบอยู่โบอยู่ในคำบนไว้คำบนไว้
จับตรงนั้นมัน
มันจะมันจะ
จับอยู่จับอยู่
มันจะทับมันทับมันทับมันทับไหนถอยโบมา
ถอยมา กูไปแล้ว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 
หลอดไว้หลอดไว้เดินไม่ได้หรอก
ไหนถอยไปเรื่อย
สุดเข้าต่อเข้ามาสองคิวเข้ามาสองคิวเลย
โอเคไหนโบคำบนไว้คำบนตรงหลังจบ
ตั้งกลางล่าง
ทำให้แล้วทำให้แล้ว
สองหนึ่งไปสวนเดินไปใส่
มีเอ็มทีกับสุดขึ้นมา
ใส่ต่อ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 
เอามันออกหมดแล้ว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 
ขึ้นมาขึ้นมากดกดพอเสียตาวิ่งด้วยเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาฟังกูนะในโบคามารู
ในโบหน้ารูเออ
กูแกในลงกูแกในลง
ทำซ้ายไปเลย
แค่นี้พอแค่ ตั้งนี่มาดีละกู
ถ้ากูเติมปั๊มแป๊บนึง
โอเคมามาฟังกูนะเว้ยกูจะขึ้นขวาบน
แค่หน้ารูพอนะ
ผมจะขึ้นขวาบนด้วยนายแอปเปิลให้นายดิไอการสาม
ยูมิติกเป็นลูกกิวนะ
หนึ่งขึ้นขวาบนนายขึ้นขวาบน
ขึ้นไป
ดงหลักอ้อมขวานะเลาะล่างเลาะล่างขวานะเลาะล่างขวานะเดิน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 มาเลยปั๊มปั๊มเลาะล่างขวามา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 ฟังกูฟังกูนะแซงขึ้นบนนะฟังกูเจอขวาบนสุดนะสามเดินขวาบนสุดมาขวาบนสุด
สุดเดินเดินเหยียบขึ้นนะ
อยู่ขวาบนสุดเดินขวาบนสุดมา
เป็นในข้างล่างในข้างล่างในในซ้ายตรงหลับอยู่ซ้ายตรงหลับอยู่ซ้าย
ตั้งมาตั้งมาตั้งมา
เวทล่างหน่อยไม่มีเลน
โอเคในโบซ้ายไว้โบซ้ายไว้
ตั้งมาตั้งมา
มันถอยลงแล้วมันถอยลงแล้วก็
สามสอง
มันจมมันจมมันจมแล้วขยับ
ดาเมจแล้วมันดาเมจไหมแล้ว
มันโง่ทัน
จะเล่น
มีมิติหลังหลังที่สุดนะในข้างซ้ายไว้ข้างล่างไว้ข้างล่างไว้
กูต้องการกูต้องการอย่างนี้กูชอบกูอย่างชอบ
โอ้ขอเบรกกูทีดิ
ทำล่างไว้จบจบ
จบเฮ้ยรวมคนเลยรวมคนล่างหน่อยดิรวมคนล่างหน่อยดิสามสองหนึ่งมองขึ้นส่งแล้วไปมองใส่
โอเค
ฮีโร่ต่อ
ฮีโร่ต่อในคำใน
เล่นมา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 
คำล่างอย่างเดียว
คำฟังกูฟังกูดงในในในโบซีโร่นะสามเดินขวามาเดินขวามาเดินขวา
โอเค
ขวามาเอาซีโร่ต่อไป
ในตรงหลังขวาในตรงขวาขวาล่าง
สวยสวยขวาล่างเอาขวาล่างเอาขวาล่างเดินขวาล่างมาในพวกขวาล่าง
กูแข็งกูแข็ง
กูได้แล้วอ่านตายอ่านตายควายต่อต่อต่อ
เย็ดโด
สุดจะขึ้นซ้ายนะสุดจะขึ้นซ้าย
เล่นมาเล่นมาเล่นมา
ก๊อฟซีโร่จะทับซีโร่จะทับก๊อฟ
ไม่ต้องกลัวสามตัวนึงขึ้นขวาบนนะกูไปแล้ว
ไอ้ถอยโบมาไอ้ถอยโบมา
แล้วรอล้างโอ้สวยมากโอ้
ไอ้มาโบคำล่างตรงหลัก
สวยไปแลนอยู่นะเว้ย
กูแกนในดงตัวนึง
กูแลนอยู่ไม้จับ
ไอ้ถอยมาไอ้ถอยมาโบคำล่างตรงหลัก
เคลียร์นะเคลียร์ไว้เคลียร์ไว้ลงต่อลงต่อลงต่อลงลงนะหมดแล้วเคลียร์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 มองขึ้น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 ฮัลโหลลงมาดิฮัลโหลมึงอย่ากลัวดิมึงกลัวทำไมเราเพื่อนเดินมาเชื่อใจในแรงกูดิ
หลับตั้งซ้ายซ้ายซ้ายยกแรงไปแล้วยกแรงไปแล้วยกแรงไปแล้ว
ฟังกูนะฟังกูนะ
ดิเยอะดิเยอะ
กูกูจะยกกูจะ
เก็บแรงเคลียร์แม่งเลยจบแล้วนะ
กูแกนแกนไปแล้วไปแล้วเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์มา
โอเค
ตัวหลักตัวหลักกระจายโซน
ไหนกลับมาไหนกลับมาไหนกลับมาค้ำกลางไหนกลับมาค้ำกลาง
มองมองกระจายโซนมองกระจายโซนเช็คก่อนกระจายโซนเช็คก่อนตั้งกลาง
โอเคมันถอยแล้วมันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตั้งกลางบนตั้งกลางบนตั้งกลางบนกูชอบกูยังชอบ
โอเค
สามสองหนึ่งลงมาไอ้งูไอ้สัส
เฮ้ยลองขวา
ซีโร่อยู่ขวาล่าง
เอาขวาล่างเลยเอาให้หมดเคลียร์ขวาล่างก่อนเดี๋ยวซ้ายก่อนนะเว้ยเคลียร์ฟังกูนะสามเดินซ้ายมาเดินซ้ายมา
โอเคไหนไหนมาซ้าย
มาดิเอ็มทีเลยสัตว์พ่อมึงทองไอ้ควายกูไอ้สัตว์เลือท่าเรือไอ้โง่มึงเคลียร์ที่ไปขาบ้าน
บ้านแตกต่อ
บ้านแตกอยู่ซ้ายล่างนะก๊อฟ
เอาต่อเลย
ไหนครับ
บ้านแตกพ่อ
โอเคในเข้าในเข้าบ้านแตกค้ำล่างมาแตกไว้
ยกแรงมาแล้วยกแรงมาแล้วยกแรงมาแล้วแกนไปแกน
ตามกูตามนะแรงนะแรงนะแรงนะเคลียร์ดิสามสองหนึ่งลงต่อลงขยับ
กูแกนในดงกูแกน
โอเคไปในล่างสุดเลยไปเอ้ยมันเยอะนะก๊อฟไหนมันเยอะด้วยในตรงหลัง
ค่อยคำหมอค่อยคำ
โอ้
ไหนไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกกลับมาก่อนไม่ต้องลึกกลับมาค้ำล่างตรงหลักไว้
ลงต่อ ลงต่อ
ไหนมันเยอะ
ลงมานะจะลงมาต่อจะกลัว
หมดแล้วหมดแล้วไหนหมดแล้ว
แกนลงมาเลย
โอเคไหนไหนไหนล่างสุดเลยไหนบวกค้ำล่างสุดเลย
ฟังกูลงมามองโดมาดิมองเดินมาดิเดินมาดิ
ซ้ายล่างสุดนะยกเลน
กูนอนเคิร์แล้วอีเนี่ยแดนน่ะลงมาเออสวยเคิร์เสร็จมันอยู่
เดี๋ยวเคลียร์เลนให้ซ้ายล่าง
ฟังกู
ซีโร่ไปตั้งขวาแล้ว
ฟังกูนะฟังกูนะไหน
เตะหน้าเตะหน้าเตะหน้า
ไหนกลับ
วาโฟวาโฟ
กลับฟังกูฟังกูกลับกลับไหนกลับไหนกลับ
โอเคโอเค
เติมของกลับมากลับมากลับมา
เคลียร์ในดงหน่อยเคลียร์ในดงหน่อย
เกียร์ตั้งหน้าลูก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 ฟังกูนะสามสองหนึ่งบีบิงบีบิงบีบิงเติมของเร็ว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 
ผีพี่กดไปเบส
เอ้ย
มามามากูเดินซ้ายมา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 ไล่มาโวขึ้นโวขึ้น
เอ็มพีคนเยอะนะเว้ยสามสิบอะกูว่า
เก็บเก็บปั๊มเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเคลียร์ดิมึงเคลียร์ดิ
ไหนแค่ค้ำหน้ารูพอ
เคลียร์อะไรเคลียร์ดิโบสต็อปสต็อปโบคัมสต็อปคัมสต็อปเคลียร์มา
บ้านแตกอยู่ล่าง
ฟังกูนะฟังกูนะมึงกูอยากลุกขวาล้างท่อขวาสามเดินขวามาแล้วเดินซ้ายมาเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนไอ้โง่เนี่ยไอ้เหี้ยโง่เนี่ยไอ้โง่
เอมามาสายบน
คุยอะไรสัตว์เป็นคุยอะไรฮะไอ้หน้าเหี้ย
ในในบนในบนบนซ้ายไว้บนซ้ายไว้บนซ้ายบนไว้
มึงด่า
หมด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 
ลงล่าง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 
เฮ้ยแดนตอนในลงนะ
สามฟังกูนะฟังกูนะไหนไหนโบล่างเลยไหนโบ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเคลียร์มาก่อน
ลงลงชิดขวามาไหนลงชิดขวามาชิดขวามา
ซ้ายสุดอยู่ซ้ายบ้านแตกอยู่ขวา
เอาสุดอยู่ซ้ายฟังกูชิดซ้ายมาฟังกูกลับกลับเอาเอาเอาเลยเอาใส่ใส่เลยเอาฟังกูสามมึงชิดซ้ายมาชิดซ้ายมาชิดซ้ายชิดซ้ายมาชิดซ้ายมา
โอเคในโบซ้ายล่างสุด
มาสุดสุดแล้วเป็นคุยล่ะคุยไอ้โง่ไอ้สุด
เขาควายเขาควายต่อยหน่อย
ไอ้ควายไอ้ควายสลบกูไปอยู่รูเลย
ต่อยหน่อยต่อยหน่อยเขาควาย
ต่อยดิมึงต่อยไก่ ลงมาต่อมึงดิ้นอยู่นะเว้ยใส่ไม่ตาย
มาเป็นไหนออกขวาไหนจะไปออกขวา
สวย เคลียร์มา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 ลูก
จะเลนหน้าวับมันจะเลนนะจะเลนหน้าวับ
ผมว่า
ได้ได้ได้
เก็บปั๊มกันนะแตกว่ะ
รวมจะเล่นแล้ว
ฟังกูนะ ฟังกูนะฟังกูนะ
ยังยังยัง
ไหนกลับมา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 เลยไหลรับอยู่เดินมา
ไหนกลับมาแล้วกลับแล้ว
ฟังกูขึ้นกลางบนมาขึ้นกลางบนขึ้นกลางมาลุกขวาต่อ
ลงไปลงขวาล่าง
มามาเอานี้ก่อนบ้านแตกบ้านแตกฟังกูไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปต้องเข้าไปเอาข้างนอกพอข้างนอกพอลงต่อลงต่อลงต่อลงล่างเลย
ไหนลงเลยลงเลย
เคลียร์มาเคลียร์มารีบเล่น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 เคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์มาโลเป็นเฮียมาปนเป็นเฮีย
ลงดิไหนลงดิ
ติดฟอนต์ลงลงมา
ซีโร่ขวาล่างซีโร่ขวา
ชิดแพงขวาชิดแพงขวาชิดแพงขวาเลยใส่ซีโร่เลยไปเดินมึงต่อยอ่านเลยไอ้สัตว์ไอ้เฮ้ยเอ็มทีฟังกูนะสามสองฟังกูเจอขวา
ในคำซ้ายไว้ในคำซ้ายไว้
แซงซีโร่แซงซีโร่
ไอ้แซงซีโร่โอเคโอเค
แซงซีโร่แซงซีโร่โบขวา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 แซงมาแซงมาเยอะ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 โบโบตายนะไอ้การวากินกัน
ซีโร่ก็ไปซ้ายสุดนะก๊อฟไอ้ขวาสุด
มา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 เข้ามาเลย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 ต้องทับต้องทับต้องทับ
ไอ้โบขวาสุดก่อน
เอ็มทีตามเข้ามาด้วย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ในโบซ้าย ในโบซ้ายไว้
ในโบขวาสุดก่อนโอเคในกับซ้ายในกับซ้ายในโบ
มันไม่มี damage เลยนะเว้ย
ในโบคำซ้าย
เฮ้ยตั้ง
ซ้ายไม่มีเลนซ้ายไม่มีเลนซ้ายไม่มีเลน
เดินซ้ายต่อฟังกูเดินซ้ายต่อมองเคลียร์ลงมองของเคลียร์ลงมอง
โอเคสวยสวยเอ็มทีมายืนจมให้ในโบซ้ายอยู่
เออสวยสวย
กูแกนขอกูแกน
หมดแล้วจะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ็มทีเยอะมากเลยมึง
หมดหมดแล้วกูเอ็มทีหมด
ไม่ฟังฟังกูฟังกูไหนกลับมาดิไหนกลับมาโบลงดิ
ไอ้ถอนมาถอนมาไอ้ถอนมาเหมือนเลนรับ
ซีโร่จะเข้าแล้วนะ
โอเค
เออถอนมาเลยรับอยู่ถอนมา
ปิดกูปิดแล้ว
ในโบในโบขวาสุด
แกนแกนปิดแล้วปิด
เอ็มทีไม่หมดนะ
ไอเอ
เซฟตี้ไหนก๊อฟ
ปั๊ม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 
เซฟตี้
เซฟตี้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 หมดแล้วเคลียร์มาเคลียร์มา
เอ็มทีจะออกปะวะ
มันเติมมันเติมมามันเติมมามันเติมมาหมดแล้วหมดแล้วปล่อยมันเติมมาหมดแล้ว
เตะลงเตะลง
หนึ่งเดิน
ในโบซ้ายเลยในโบซ้ายกูแกนซ้ายเลย
โอเค
เดินมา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 
ตรงหลังมันอยู่ซ้ายสุดนะตรงหลังมันอยู่ซ้ายสุด
เออยกเลยให้ยกเลยยกเลยยก
แกนมาแกนมากูเดินต่ำอยู่นะสามสองหนึ่งไหนไหนไหนงัดดิไงงัดดิ
ขึ้นบนไหนขึ้นบนไหนขึ้นบนไหนข้างบน
เตะหลังเตะหลังเตะหลัง
ทะลุขึ้นทะลุขึ้นทะลุขึ้นฟอขึ้นฟอโนฟอโน
เอ็มทีตัวเติมมานะไหน
ต่อยโลกหน่อยดิต่อยโลกหน่อยดิ
กูเคลียร์เลนนะกูเคลียร์
เคลียร์ดิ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 สามสองไหนโบโบเลยโบโบเลยโบโบเลยในงานบนเลยงานบนเลยเสียงตั้ง
ไหนไหนโบค้ำบนไว้ไหนมันอยู่บน
ตั้งกลางล่างตั้งกลางล่างตั้งกลางล่างโบโบในโบ
มันเติมบนมันเติมบน
อยู่ครับอยู่ครับ
ใส่บนไม่ใส่บน
เป็นบัวมุมที่ฝัดมันเนี่ยเออโบไป
เปลเซฟอยู่เปลโคสั่งมันอยู่ตอนนี้พี่นายกรรมอะไรนะพี่นายกรรมธรรมชาติอ่ะกูกูเปลอยู่กูฟอนต์นั่นนะกูฟอนต์นั่นน่ะฟอนต์นั่นติดฟอนต์อ่ะตายสวยโง่ขึ้นมา
ดันเอบีหน่อย
เดินมา
ขอเอบีหน่อย
หมดแล้วก๊อฟหมดแล้ว
ฟังกูฟังกูนะ
ซ้ายซ้ายสุดเมมโมรี่
ฟังกูนะฟังกูนะมึงมึงโบซ้ายไปก่อนนะโบซ้ายก่อน
มันยังเติ
มันสู้มือไหนโบ
มันยังคิดว่ามันเติมได้อยู่เนี่ย
ในคำซ้ายในคำซ้ายไว้
ยกแลนซ้ายแล้ว
คำซ้ายไว้
จบแล้วไอ้เหี้ยมันจะยืนตรงไหนอะดิ
เคลียร์มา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 เออสวยโบมา
คนสั่งมึงหาที่ยืนได้จังเลยเย็ดแม่เอาดิมึงจะยืนตรงไหนไรสัตว์ทีเนี้ย
โคนโคนอะไรหมดโอ้ยยืนดิอะไรมึงยืนอ่ะมึงให้มันมาให้มันมามันสู้มึงฟังกูฟังกูไหนกลับมาไหนกลับมากูอยากเอาไอ้เหี้ยแล้ว กูจะเล่นซีทูฟังกูกลับมาสามสองหนึ่งขึ้นขวามาขึ้นขวามาขึ้นขวามาเอาไปไปไปล้างท่อไปล้างท่อ
ปั๊มกูจะหมด
โอเคในโบ
ไอ้เหี้ย
โบไล่ตูดไปเลยโบไล่ตูดไปเลย
เล่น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 ฟังกูสามสองเดินขวาบนไหนบนล่างเลยไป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 
มันถอยลงแล้วมันตูดถอยลง
ลงมาลงมามันตั้งไปเอาเลย
เจอไอโปอยู่เจอไอโปอยู่
ติดหลอด
นอนลึกแล้วนอนลึกแล้ว
ลงมาลงมาลงมาเพื่อนลงมาเลยนะ
ไม่ใช่เออ
ลอง
บีวิงนั่นน่ะ
ลองซีโร่
มึงมึงจะมีวิงไหมเนี่ยไม่มีวิงกูได้กดใบคาฟ้า
ไม่มีวิงไม่มี
ซีโร่อยู่ขวาซีโร่อยู่ขวา
เอาซีโร่เอาซีโร่
กดเลยเหี้ยกูซัดยกแรงไปก่อน
ฮีโร่นอนหมดแล้วนอนหมดแล้ว
เอาซีโร่ต่อไปเดิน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 มันเสียมันเสียเพื่อนมันขย้ำขย้ำ
ซีโร่ไม่มีแล้ว
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
แซงแซงขย้ำขย้ำขย้ำมาขย้ำมา
บนสุดไม่มีแล้วบนสุดไม่มีแล้วบนสุดไม่มีแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วครับเลยขย้ำแล้วขย้ำแล้วขย้ำแล้วกูแกนกูแกน
หมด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 
สวยหมด
ไหนมารอคำล่าง
มาแล้วแชมเปี้ยนโลก
เฮ้ยยัดแม่แลนเราเซฟตี้ไม่หายเหรอวะ
หายฟังกูมา
ไม่หายเมื่อกี้วัวคลิปไปดูเลยสัตว์มันเซฟตี้อยู่พีแต่กูแลนไปเซฟตี้ยัง
มันแลนไปไม่ถึงมึงแลนฝั่งตรงข้ามว่าเอ้ยแลน
อ๋อมีจุดดำอยู่กูเห็นแล้ว
ไหนแค่หน้ารูนะไหนแค่หน้ารูพอ
ฟังกูฟังกูเช็คโซนดิ
โอ้โห
ไม่ฟังกูเอ็มเอ็ม
มันเลยอยู่ซ้ายบน
สามสองเอ็มอาร์เดินเข้ามาเลยมันด่าเราไอ้โง่ด่าดิ
กูกิ้งต่อยแชมป์ไม่เหี้ย
สวย
ไหนแต่ไปลงล่างไหมถอยลงบ้าง
ตายเอตายนะ
เคลียร์มาเคลียร์มาสามลงตั้งซ้ายบนมาตั้งซ้ายบนตั้งซ้ายบนรวบ
กูโดนโวยแชมป์แน่เดี๋ยว
ลงล่างมีบ้านแตกเมมโมรี่เอ็มที
ตั้งซ้ายบนฟังกูลงต่อลงต่อลงต่อมาดิมาดิมาดิ
ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไหนค่อยๆไล่ไปไม่ต้องเข้าลึกนะ
มึงเก่งไม่ใช่เหรอตั้งตรงนี้
ลงอีกไหนลงสุดเลยทีนี้ลงสุดแม่งเลย
สวยลงให้สุดๆเลย
ไล่แกนไล่แกนเลย
ลง เอ็ม เอ็ม อาร์
ตายเยอะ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 ลงอีกลงอีกลงอีก
ทันเดอร์
ไม่มีแรงแล้วนี่ไม่มีแรงแล้วหายอย่างไว
ทันเดอร์เลยนะตอมทันเดอร์หายนะตอมทันเดอร์หายนะสวยเคลียร์มาหมดแล้วเพื่อนเออ
หมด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 
นั่นจะเบลขวานั่นจะเบลข้ามขวาไว้
หล่นเหี้ยไหนมันหล่นได้ไงอ่ะ
จุกจุกฟังกูนะฟังกูนะไนโบไปนะไนโบไปนะ
เมมโมรี่อยู่ขวาเมมโมรี่อยู่ขวา
มันยังจะแลนอีก
เก็บแรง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 สามสองเดินขวามาเดินขวาไนโบไปนะไนโบ
วะ เจอตัวแลนอยู่ซ้ายล่างเนี่ย
จะเอ๋เมมโมรี่ดิเลยเมมโมรี่ดิเมมโมรี่
เมมโมรี่เมมโมรี่ถอยลงแน่นอนอ่ะ
ฟังกันนะมึงตั้งนี่ก่อนตั้งนี่ก่อนไม่ต้อง
มันแตกเติมซ้ายเยอะนะ
ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
มันแตกตั้งซ้าย
เฮ้ยกินสุดมาฟังกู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 กลับมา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 อะไรรับอยู่เดินมาเดินมาไหนโบสุดดิ
ร้อนสุดไปละ
สามสองหนึ่งใช่ขึ้นสุดดิขึ้นสุดดิเข้าขึ้นสุดดิขึ้นสุดอยู่ข้างบนอ่ะ
อยู่บน
ตั้งหน้าหลูตั้งหน้าหลู
ร้อนหัวไว้แล้ว
ค่อยๆก่อนค่อยๆ
เดินเหยียบกูพ่อจ๋า
มาดิ
มึงอะโดนกูเหยียบไอ้สัตว์
ไม่
มาดิสาม
คิวสุดชอบคิดว่าเรามาช่วยซีโร่ไว้ทั้งที่เราจะมาตกสองคิวไอ้เหี้ยกว่า
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
ก็บอกแล้ว
แกนแกนตอนไหน
มันเล่นไม่เป็นมันเล่นไม่เป็น
มันดูโซนไม่เป็น
มันโง่เล่นมาลงมา
ลงไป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 
ลงมาลงมาเนี่ยมาดิไปไปไปเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์มามัน
โอเค
ลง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 ตรง
ลงอีกลง
มันแต่อยู่ล่างสุด
ลงอีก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 แกนพูดที่อยู่ลงไม่ลงไม่ลงไม่มองจะช้าดิมองก็โหลมึงมึงเอาลูกแก้วบอลกันกี่กับเพื่อนเคลียร์มาเออ
แตกตาย
ฟังกูรีบเคลียร์
แลนล่างให้อยู่
กูจะกลับแล้วกูจะกลับแล้วกูจะกลับแล้วเร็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 ว จะกลับเมืองนะ
ตีโลเข้าขวาแล้ว
ฟังกูฟังกูมึงเอาก่อนนี้เอาหูบ้านแตกแรงบ้านแตกแรงบ้านแตกแรงหูน้อง
แรงก็ถอดเขาเลยแม่เย็ด
ไอ้เหี้ย
มาตายมาตายมาตาย
แปลงแรงเก่งที่ผาไอ้สัตว์
มันแลนดีไวนะวิจิตแม่เสกนะ
ฟังกู
กูเจอกูเจอตัวแลนแล้วกูเจอตัวแลนแล้ว
ลงมาเลยลงมาเลย
กูตัดแล้ว
กูเจอตัวแลนแล้วกูเปลอยู่เปลให้อยู่กูเปลให้อยู่กูเปลให้อยู่ตัวแลนกูเปลตัวแลนอยู่รัวๆทั้งหน้าวาร์ป
เออมึงโบ
หมดแล้วไหนจะไม่ออกขวาเลย
ในใน
เดี๋ยวกูเก็บแลน
ถามมันดีว่ายูเล็กนี่เอาอะไร
ไหนลงอีกไหนลงอีกไหนลงอีก
อยู่มึง
คิวสุดอยู่ล่างสุดคิวสุดอยู่ล่างสุด
เก็บไปหมดกวาดเลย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 
ลงต่อลงต่อลงต่อ
ตอนแล้ว
เลยให้
มันออกขวามันออกขวา
ลงแรงแรง
ขวา เป็น
ไอโฟตายโฟตายสวยลงมาต่อลงมาต่อลงมาต่อ
เอ้ยมันมี เอ็ม ที ล่างสุดขวานะก๊อฟเอา เอ็ม ที
เอา เอ็ม ที เอ็ม ที เอ็ม ที เอา
ให้มันเติมมาให้มันเติม
เอ็ม ที จะหมดเลยเอ็ม ทีจะหมดแล้วในโบ เอ็ม ที ไว้
ให้มันเติมมา เอ็ม ที
ไหนล่วงไหนล่วงไหนล่วงมาดิให้มันเติมมาดิให้มันเติมมาดิเออให้มันเติมมาดิ
ที่หมดที่หมดในโบวับในโบวับ
กูจำได้
ในโบวับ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 
แหลม
กูนะเว้ย
ไป
กูจำคนสั่งมาได้ เอ็ม ที บอก
ฟังฟังกูนะฟังกูนะสามสองเดินเดินชี้ชี้ขวาชี้ขวามาชี้ขวามาในโบไปนะในโบก่อนในโบในโบก่อนในโบโบสุดสุดมาแล้วยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับมึงเอาดิมึงเอาดิมึงรวบ
เฮ้ยโอ้ยกวาดเลยข้างล่างเนี่ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นในในโบที่บ้านแตกก่อนดิในโบบ้านแตกก่อนดิ
สุดอยู่ซ้ายล่าง
บ้านแตกหมดบ้านแตกลงล่างแล้วบ้านแตกออกซ้าย
ฟังก่อนฟังก่อนนะ
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
เดินขวามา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 เดินขวาเอาขวา
แลนสุดไปแล้ว
ไปเอาสุดดิไปทำคุย
เบอร์กับกูนี่
แต่เขา
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
เหี้ยอะไรเลย
แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อน
กูไอ้เหี้ยที่เดินเหมือนไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ในโบขวาในโบเข้ารูในโบเข้ารู
ขวาในโบเข้ารูที่เหลือตั้งทางซ้ายมาไปเดินเดินรวบ
ก็จ๋าลูกมาเลยเอ็มโฟมาลูกมาแล้ว
ขยับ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 เข้าไปครับกูยังไม่ได้แรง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 
โอ้โห
ตั้งซ้ายล่างตั้งซ้ายล่าง
เข้าอีกในเข้าขวาในเข้าขวา
ตายบาตาย
โอ้โหโบโบโดนโบทีตายเลยวะ
เฮ้ยขวาสุดซีโร่เยอะนะขวาสุดซีโร่เยอะ
ไอ้คำซ้าย
แล้วมันหนีแล้ว
สวยนั่นแหละ
โจ้ขอเบส
ในคำซ้ายหน้ารู
ใครเขาเขาก็แตกวะกูดิดแล้วเนี่ยอ่ะดิดละดิดละเติมของเอ้ยใครก็แตกซับเสื้อเลยนะ
บอกแล้วล่ะ
มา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 
เดินมาเดินมาเจอเอ็มทีบ้านแตกมาเล่นโซนสาการเลย
โอ้ไอ้โง่ไอ้ควายดูถูกอยู่คนอื่นเขาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาฟังกูฟังกูนะชิงแทงขวามามึงรันเบสให้พร้อมกันดิกูรำคาญแล้วมึงรันเบสก่อนดิฟังมา
มึงโข่งเด้กิ้วเขาไม่กิ้วเล็กใจตุ๊ดแบบมึงหรอก
เดินขวามาไปฟังกูไปดิเอ็ม
เอ็มทีข้างบนอีกแล้ว
รูปเอาในรูก่อนเอาในรูฟังกูกูจะเอาเข้ารูเข้ารูเอาเข้ารู
ขวา
เข้ารูขวาก่อนเข้ารูขวาก่อนรูขวารูรูนี้พี่จองไอ้แต่บอกมันด้วย
เฮ้ยโกเอาอ่ะ
เอาในคำซ้ายในคำซ้ายไว้หน้ารู
เออสวยฟังกูกูกูจะออกนะกูจะออกนะกูจะออกนะ
ระวังเลดดอนเลดดอนข้างล่าง
สายบนอ่ะ M M T
สามสองขึ้นซ้ายบนเลยนะขึ้นซ้ายบนเลยไปเดินขึ้นซ้ายบนไป
โอเค
ไอเบียร์ไปแล้วไอเบียร์
ซ้ายบน เอ็ม ที กับบ้านแตก
มามามาไอเบียร์เขาไปซัดกันแล้วไอเบียร์มามาไอเบียร์
มันถอยลงแน่ เอ็ม ที ไม่ถอยเอ้ย เอ็ม ที ถอยลงแล้ว
มองไอ้สัตว์
ไหนลงอีกไหนลงอีก เอ็ม ที ถอยลง
ลงต่อลงต่อลงต่อฟังกูสามสองเดินซ้ายบนเดินเดินเดินซ้ายบนเดิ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 น
โอเคนายไม่ต้องไปลึกนายไม่ต้องไปลึกนะอย่าเพิ่งไปลึกลงมานิดนึง
เจเจหน้าไปหน้าไปก่อน
บีมันต่อบีมันต่อไล่มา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 บี
เตะในลงเตะในลงเตะในลงตัวนึง
เอ้ยมันตีกันล่างสุดด้วย เอ็ม ที อยู่ล่างสุดซีโร่อยู่ขวา
ไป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 ฟังกูเอา เอ็ม ที ดิเอา เอ็ม ที ก่อนดิสวยสวยสวย
โอ้โหไหนไหนโป๊ก
เก็บแลนเก็บแลนเก็บแลนเพื่อน
ไหนไม่ไม่ต้องโปรโวกผมนะครับผมเจ็บ
ธนูขึ้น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 การธนูขึ้นสครีมขึ้น
ดูเขายิงดูเขาโขก
ไปแกไหนสัตว์
มามาเล่นมาเล่นมาเล่นมา
กิวแดงๆเนี่ยไอ้สัตว์ในดงเนี่ยโคตรเกลียดเลย
จ๋าเนี่ยต่อยโคตรแรงลงเล็กต่อยดิ
เว้งเว้งนี่ไงสัตว์
เออสวยฟังกูสามตรงนี้มาไหนกลับมาไหนกลับมาไหนกลับมาฟังแตกดิ
มีโปรโวกมาดิสัตว์
ขึ้นมาขึ้นมาฟังกู
แกนอย่างแรง
ขึ้นมาฟังกูขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอานี่ดิเอาพันแตกดิลงมาลงมาลงมาใส่พันแตกต่อใส่พันแตก
เฮียโปรโวกใครนะ
มันแตกมันแตกเลยไม่ใช่
เอาของบัญชี
เดโวตายเดโวตายไอ้แกนตาย
ลงมาลงมาลงมาค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆโบไว้โบไว้โบค่อยเล่นแค่นี้
คนหลังกูไปวอลไนท์คิวสองโปรโวกดีกว่าไว้ใต้ตังค์มึง
กลับมากลับมา
ขวาล่างมีเอ็มทีขวาล่างมีเอ็มที
ฟังกูฟังกูเอาลงเหรอลงเหรอได้จัดให้น้องเอไปลงขวาล่างมา
ไปทุกคนออกวับ
แต่ไม่หนีครับ
พัดลมแรงมากไปใส่เลยฟังกูชิ่งไปขวามาชิ่งไปขวามา
โอเคในคำล่างในคำล่างไว้
ใส่ บาโป้ไอ้แม่เย็ด
ทุกแรงไปแล้ว
ฟังกูนะสามสองหนึ่งเดินขวาล่างมาเดินขวาล่างมาเดินขวาล่างเดินขวาล่างฟังกู
เดินกับก๊อฟคนหนึ่งก๊อฟเดินคนเดียว
เดินขวาล่าง
ลงอีกไหมลงอีก
ในโบบนในโบบนในโบซ้าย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 ล่างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
ลงให้ลงลงให้ลงลงให้ลง
ไม่มีแลนเลยขอกูแกนขอกูแกนซ้ายล่างบาดมันตาย
ไปลง
ลงลง
เฮ้ยเฮ้ยตอมตอมตรงตอม
มันทับมันทับ
ตอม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 ตั้งขวาล่าง
ปล่อยปล่อยปล่อยเขาเคลียร์ไปปล่อยเขาเคลียร์ไป
ปั๊ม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 
ในโบซ้าย
หมดแล้วหมดแล้วคำซ้ายในคำซ้ายทางเข้ารูจบแล้วไม่มีอะไรละ
แกนซ้ายเลย
หมดแล้วหมดแล้วตอมไว้ตอมทันเดอร์ไว้สามขยับซ้ายเดิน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 ซ้ายมามองเคลียร์ลงมาเดินซ้ายมาเดินซ้าย
มั่นใจมองหน่อยมั่นใจมอง
มั่นใจในมองมั่นใจมั่นใจในมั่นใจในแรงโปรเทคชั่นกูด้วย
นี่เขาจะเล่นอีกแล้วพิบัติธรรมชาติ
ไหนขึ้นบนคำบน
มันโดนหลอกโดนหลอก
ไหนคำบน
สามสองหนึ่งขึ้นไหนขึ้นไหนขึ้นไหนขึ้นหน้ากลางหน้ามาเดินเดินเดินไหนขึ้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 น
เขาจะบอกว่าพวกมึงก็เติมมาดิมึงกลัวอะไรมันล่ะ
สามสองเดินขวามาเดินขวาไหนบนซ้ายเดินขวา
อุ้ยกูโดนต่อย
ต้นเราอยู่ขวาบนต้นเราอยู่ขวาบน
ไหนเดินซ้ายมาเออเออเชียตั้งตั้งขวาล่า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 งก่อนสวยตั้งขวาล่างมาสวยเดินมาเดินมาเดินมา
โอเคน่าจะไปออกซ้ายคำซ้ายจบ
รู้ว่าซ้าย
มันเติมไม่เลิกกูชอบว่ะ
ติดอุดมเหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
คำซ้ายไว้คำซ้ายไว้
มึง
กูดอนไว้เลย
มึงต้องเป็นอะไร
ติดไปแล้วอุดม
ไม่ต้องกลัวมันทับไม่ได้มันทับไม่ได้มันทับไม่ได้
ไหนลงมาไหนถอยโบมาอีกไหนถอยโบมาอีกนิดนึง
มันทับไม่ได้มันทับไม่ได้
ในคำตรงกลางไว้ในคำกลางไว้
เออสวย
เออในคำกลางไว้เออ
เก็บแลนเลยเก็บแลนเลย
มาดิ
เสร็จแล้วไปอยู่
ในคำบนไว้คำบนเออ
เอาหมูมาเชือด
เดี๋ยวก็เหนื่อย
มันมันเติมมาเยอะมันเติมอีกรอบนึงนะ
ขยับขึ้นต่อ
ในคำซ้ายไว้
ขยับขึ้นต่อ
คำซ้ายทางโค้ง
ขึ้นมาขึ้นมา
ดาหน้ากันเข้ามาดาหน้ากันเข้ามา
ให้มันเติมมาเออให้มันเข้ามาให้มันเติมเข้ามา
สู้มือดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะใครอ่ะ
เสกมาติด
เอาเราด้วยไอ้เค
เขาจะบอกว่านี่
เออฟังกูฟังกู
ในคำซ้ายไว้ทางเออ
อันนี้จะต่อยกูเลยสัส
ฟังกูนะ สามสองหนึ่งขึ้นขวาบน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 
ในคำซ้าย
ไหนมันน้ำเมจได้ถึงหน้าวับเลยดิน้ำเมจหน้าวับเลยดิ
ฟังกูไหนโบวับไหนโบวับไหนโบวับ
จะเคลียร์แลนให้คืนไฟอะไรด้วยอ่ะ
ตั้งนี่มาตั้งนี่มาไหนโบวับไปเลย
กูชอบว่ะ
มาเลยไม่ได้หรอกแค่นั้นนะ
ไม่เคยดูมึงไม่เคยดูคลิปวอลเขาเหรอพวกมึงก็เติมเลยจะกลัวอะไรล่ะ ไม่มีเหี้ย
เฮ้ยเอ็มเอ็มทีเติมไปล่างนะก๊อฟเอ็มทีอยู่ล่าง
ไม่ไม่หมอมันอยู่นิดเดียวเองหมอมันเข้าไปไม่ได้
แกนแกนในดง
ตั้งนี่ไว้เรากักไว้
แกนในดง
ขอดงมองขอดงมองคนละหมัดดิข้างล่าง
ตอนเนี้ยมองไปต่อยฟรีเลยเนี่ยมองไปต่อยฟรีมันทำอะไรไม่ได้ไหนโบวับ
ได้ครับได้ครับ
มันมันมันไม่ได้
มากูนำทับให้มา
ไม่ตาย
นี่ต่อยกูไม่ตายเฉยเหี้ยมอง
แล้วตายสวยเนี่ยมองไปต่อยข้างล่างจบๆแล้วเนี่ยเนี่ยมึงนายก็โบวาไปปล่อยมันเติมไปดิโบโบเนี่ยตายแล้วน่ะวิสาเราชื่อโบโบ
มาเริ่มช็อปคนละหมัดอุ๋งตังอุ๋งตัง
เติมแล้วมั้งนะเติมไม่เติมไม่ออกมั้งนะ
เป็นกูกูไม่เติมหรอกไอ้สัตว์กูโดนขนาดเนี้ย
นี่ตัวนี้ต่อยต่อยกูไม่ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปหาสุดก่อนไอสัตว์กับตั้ม
ไม่ได้ไม่ได้สามสามแล้ว
เรียกกูไหมวะ
เอาแบบไหน ปล่อยไปเถอะไอ้เหี้ยมันมันมันต้องต้องอายอยู่แล้วมันมันเล่น
ซีโร่เดนดอนเดนดอนเดนดอน
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
เฮ้ยวะจะปิดยังเนี่ยกูไปเติมปั๊มก่อนไอ้เหี้ยเฮ้ยมันยังเติมอยู่มันยังเติมอยู่นะปั๊มยังเติมอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาเอาให้มันหมดดิเอาให้มันหมดดิ
เฮ้ยคิวสุดไปเคลียร์ เอ็ม เอ็ม อาร์ ว่ะที่โคตรเท่เลยอ่ะ
เออน่ะ เอ็ม อาร์ ก็โดนยิงตบดีเอาเถอะเอาไหนบวกซ้าย
เอา เอ็ม ที ดีดิ
ก๊อฟมันจะทับ
มาเป็นกองทัพเลยนะ
ตั้งกลางล่างกูปิดแล้ว
ไอ้โบข้างบนไอ้โบข้างบนเฮ้ยมันเรียกเหรอมันเรียกเหรอ
เออมึงไปเติมปั๊มเลยเล่นเล่นอีกเลยก็
บีวิงบีวิงบีวิงกูบีวิงบีวิงบีวิงไม่ได้กลัวไม่ได้หนีมันนะขวามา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 ขวาล่างก่อนขวาล่างมาก่อนตั้งก่อนตั้งดูดูดู
โอ้โบโบมามุดรออยู่เลยสัตว์
ซีโร่ข้างบนซีโร่กับ เอ็ม เอ็ม ที
แป๊บนึงนะฟังกูนะมึงเอาบ้านแตกไว้ฟังกูนะมึงจะอ้อม overlap นะไม่เคยเห็นนะสามสองอ้อมโลกมาไหนโบนะ
อ้อมลงในโบจากบนลงล่าง
เออสวยอ้อมมา overlap มาเพื่อแลนอยู่นั่นแหละเดินมาอ้อมมา
ตีทีข้างหลัง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอ็มทีโดนซีโร่ตบหมดแล้ว
ตัวแรกมันตายแล้วนี่
กูมีฮาคิ
ไปเลย
บนไม่ใส่บนไม่ใส่
เสกเสกกระโดงต่อ
ติดตรงแล้ว
ต่อยแล้ว
ตายสวยเคลียร์มาเออสวยมองมองต่อยดงพอนะมองต่อยดงพอนะเราไปเวทข้างล่างก็ตายแล้ว
เดนดอนเดนดอนเดนดอนต่อยหน่อยเออ
เติมเมามันเอ็มทีซ้ายบน
ฟังฟังกูนะเว้ยไหนไหนกลับมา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 เอา เอ็ม ที ดิ
ที เอ็ม ที เอ็ม ที เข้า เอ็ม ที
เป็นเหี้ยอะไรกูดิแล้ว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 กูเบลมาแล้วมองมันอ่ะสามสอง
มันบี
เออไปแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอ็มบีวิ่งแล้ว
ข้างบนเต้นแอน
ฟังกูฟังกูนะฟังกูนะมึงตั้งมึงตั้งหน้ารูเดินเข้ามาหน้ารูหนีไล่ทีโร่ไป
จุดจุดจุดเฮ้ยจุดจุดจุดด้วย
จบ
จุดจุดจุด
อย่าไปทำซีโร่อย่าไปต่อยซีโร่อย่าไปต่อยอย่าไปต่อยอย่าไปต่อยโอ่ง
พอพอพออย่าต่อทีโร่
กระชากกระชากคอเสื้อโอ่ง
นี่ไหนนี่ไหนของกูนี่ไง
โอ่งโอ่งโอ่งล็อกแล้วเมื่อกี้กูโอ่งกูดึงคอเสื้อโอ่งก่อน
วันวันวัน
เฮ้ยกูว่าต้องมีไหนไหนไหนโปรโวกแล้วว่ะกูว่า
เออไอ้อันกูเจอ
ไอ้ไหนตัวนั้นน่ะ
วันวันขอเสื้อหน่อย
ไอ้ข้างหลังเลยดิซี่
ดิบไปแล้วดิบไปแล้ว
หัวโดดอ่ะ
โอ้ยลูกอมโคตรกาลูกอมเติม
เมมรี่อยู่ซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคู่ต่อไปเฮ้ยส่วนในรุ่นจอดหน้าบ้าน
เออเอเมามาแล้วตั้งนี่ตั้งนี่ตั้งนี่
ตอนเวลาดอนโอ้โหดอนไม่ทัน
พูดต่อไปอย่าลูกอม
ไม่ฟังกูกลับมากลับมากลับมา
เอมาอยู่ขวาบนนะ
คู่ต่อไป
เฮ้ยกูโดนเฮีย
มึงกลับมามึงกลับมามึงกลับเข้ามากลับเข้ามาเออนั่นแหละ
คู่ต่อไปแข่งเอานะ
ไอ้การกลับมาการกลับมาการมึงจะไปเต้นอะไรข้างนอกอ่ะมึงบ้าปะเนี่ย
ก๊อฟ
ได้รับแล้วเดินมา
เปิดไมค์ฟังดูแล้วนะ
เออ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 
เดี๋ยวมานะก๊อฟนะ
โอเคโอ้โหไปไงคนมาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเอาเอาให้มันเลยสี่สิบก่อนไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเขาหมดเดี๋ยวเขาจะ
เขาจะแข่งแล้วมึงมึงต้องอัดก่อนกันเลยนะมึงต้องเล่น
ยัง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 ไม่ได้เล่นได้
ยังไม่ยังไม่ได้อยู่
ฟังนะสามเอ็มเอ็มอาร์ไปเข้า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 ดิเข้าดิเข้าดิ
หลับมาเลย
เอ้ยมันอยู่ล่างอยู่ล่าง
เอาล่างเอาล่างเอาล่างเลยปล่อยบนรับปล่อยเลย
ไม่มีแรงเลยขอลอง
กี่ตายกี่ตาย
น่าจะเข้าพร้อมกันไป
เออให้มาให้มาแต่มึงไอ้ทัดต้องเลยนะพี่ต้อช่วยทัดด้วยนะ
ย้ำโบพี่ต้อกับทันนะ
เออพี่แจ็คถอยมาพี่แจ็คถอยมาพี่แจ็คแจ็คเคแจ็คเคแจ็คเค
บอกซีโร่แม่งอย่าเหวอนะเฮ้ยมองหลุดแน่วันนี้กูว่ามีมองหลุดแน่
หลับบานเลยเฮียบ้านแตก
เฮ้ยไหนไหนฟังกูไหนถอยขวาสองช่องนี้
เข้าแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทัดยกไปทัดยกไปทัดยก
คนไว้คนไว้คนไว้ลูกไว้คนเอ้ยตอมไว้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 ก่อนไม่มีแรง
ยกอยู่ยกอยู่
กูจะปิดแล้วนะกูจะปิดแล้วนะสามมันปิดแล้วตอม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 ถอยมาถอยมาถอยมากูทะลักเยอะว่าถอยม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 าปิดแล้วปิดแล้วถอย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 ปล่อยเลยที่ที่เหลือปล่อยไปเลยฟังกูเอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
ตัดใส่แล้วใส่แล้วไป
ฟังกูตามมันขึ้นมาขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมาหน้ารู้สุดจะเข้าแล้ว
ใส่ตาย
มา
สุดต่อนะสุดต่อแล้ว
นายโบเลยนายโบเลย
ในโบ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 
ในโบ
ไม่มีแรงไม่มีแรง ทัดยกเล่นกูยกเองก็ได้วะ
มัน ตั้ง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 เก็บแล้วนะเก็บแล้วนะเก็บแล้วเก็บแล้วนะกูเก็บแล้วนะกูเก็บแล้วนะกูดิสวยสวย
ไม่มีแรงไม่มีแรง
เปิดแล้วสวยไม่มีแรงทำ
ไอ้เหี้ยสุดโดนไอ้มาตบตูด
ใส่บอลหน่อยใส่บอลหน่อย
กูกูจะถอยนะกูค่อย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 ถอยนะถอยสองช่องนะถอยสองช่องนะกูเดินต่ำอยู่นะสวยเคลียร์มามองเคลียร์ลงมาสวยถอยมานิดนึงสวยหมดแล้วปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วฝั่งสองคนขึ้นมามองขึ้นมาลักปล่อยไปเลยไอ้ทักปล่อยไปเลยไม่เพี้ยหรอกเคลียร์มาเออสวยเอ็มอาร์มาต่อนะไนโบไนโบเอ็มอาร์ดิโบมาต่อได้หมดเพื่อนตั้งมาไม่มีแรงเลยเพื่อนกูเปลเสกมันอยู่เสกมันตายแล้วน่ะเออสวยมันดึงปล่อยไปดึงดึงเพี้ยอะไรทำมันดิตายไปดิโง่ดึงเหรอไอ้สัตว์เออเคลียร์มาใครแรงให้กูใครแรงตรงนี้วะเคลียร์มาตั้งมาเออสามสองมองขึ้นต่อมองขึ้นต่อนะไล่ไปไล่ไปไล่ขึ้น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 มาขึ้นมา
เออมีมองโดน
แตกสวย
ไอ้เหี้ยบ้านแตก
ใจหมด
กำลังมันเลยสัตว์เอ้ยมามามา
วิทย์ใหม่ทีเจน
โจมันโกหก
ไปดูเลย
เฮีย
โบ๊ะ
มุดซักไอ้สัสมุดซักกูไม่รู้เลยไอ้บ้า
ลุมมันลุมมันมันลุมมันมัน
เฮ้ยทำไมข้ามไม่ได้วะตรงนั้น
เรียกใครต่อยวะ
คลิกรัวๆอยู่
เราเข้าเป้า
ฮัลโหลฮัลโหลคิวเราไปสกายพาเลทเปิด
พี่เต้าดู
ชากับเอ็มทีมันไล่ตีกันอยู่
ให้กูแลนเหรอ
ไม่ไม่ไม่
จ่อเข้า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยมองขึ้นมองขึ้น
แรงแรงตรงๆให้หน่อยดิเออ
ไปไปต่อต่อต่อ
มันแก๊สสวนด้วย
ยังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
จำไว้แลน
บ้าน
ต่อยหน้าไปต่อยหน้าไป
หมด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 
มองไปไหน
กลับหน้าวาร์ปในกลับหน้าวาร์ป
มองเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ตายมองตาย
หิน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 
เกียร์หินเลย
ต้องมาหัวโดดนะหัวโดดเอ็มทีชื่ออะไรนะกูลืมว่ะ
ข้างนอกเป็นไง
หมดแล้วได้ไหม
ข้างนอกหมดข้างนอกหมด
หมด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 
ห่วงแล้วอะไร
ไม่รู้กูฟังไลฟ์สดมา
ไอ้ทัศน์มึงอยู่สามกับพวกนี้นะเดี๋ยวกูไปคุมหินนะ
ไม่ได้มันต่อ
ไปต่อยดิเนี่ยสุด
ต่อกูดึงไม่ได้อยู่ดีแตกหลังแตก
แตก
ฟังกูฟังกูฟังกูออกออกมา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 
การการการ
ออกมาออกมาโซนนี้ออกมาโซนนี้ออกมาโซนนี้
ฮิวฮิวไหลมาสกาเลตพาเลต
กูกูออกมาโซนนี้ไหนออกมาโซนนี้ออกมาโซนออกมาโซนนี้ออกมาโซนนี้ออกมาโซนนี้ดอนดอนหน่อยดอนหน่อยพี่ออกหน่อยดอนหน่อย
อย่าให้มันเข้าไป
โบไว้ในโบคำไว้ในโบคำล่างไว้
ไหนคิวสองไปไปเล่นไปเล่นข้างนอกเลยไปเล่นชั้นสามเลยไหนคิวสอง
ในโบคำล่างไว้ในโบคำล่างไว้
มองโดนดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
ไม่มีไม่มีมองคิวสองไปเล่นชั้นสามเอ้ยไหนคิวสองไปเล่นชั้นสามเลย
ในคำล่างไว้ในคำล่างไว้มันมาเยอะนะในคำล่างไว้
ไม้สตี้ไม้สตี้หิน
ลกรอรอปลดหิน
ต่อสิบนาทีนะ
เฮ้ยก๊อฟปล่อยมันวิ่งเข้าไปตี
มันต่อสิบนาทีเหรอ
งานงานงานฟัง
เราเราเราดักอยู่ตรงเนี้ยเราดักอยู่เนี้ยแต่เอาไนท์เข้าไป
บ้านหลักตี
ที่มือต่อยไปเลย
แล้วบ้านหลักอ่ะ
บ้านหลัก
บ้านหลักนิ่ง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 
บ้านหลักก็ปล่อยถ้ามีคนเข้ามาปล่อยตีไป
ฟังฟังฟังกูนะฟังกูนะหลังหลังเนี้ยหลังเนี้ยมึงมึง
เฮ้ยอาคิมิมันอะปลาอยู่อะคิมิปลาอยู่อะ
ไอ้เหี้ยบ้านหลัก
มันมีหลักพันห้าอีกปะ
มึงเอางี้อ่ะก๊อฟมึงกลับมาหลักให้หมดแล้วค่อยตัดสินใจ
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับ
กลับบ้าน
กลับบ้านมาให้หมด
เราจะไปเอาในเย็นเนปะล่ะ
คิวไก่ไปตีได้วะ
เราจะไปเอาเย็นเนปะล่ะ
เฮ้ยไอ้บ้านหลักเรากัญชาเข้าไปละ
ให้กัญชามันตี
อะไรอะไรกันช้ำไม่ไม่มี
ไหนมามองต่อยฟรีไหนเราโบคำล่างมันมาคำล่าง
ไม่ใช่
คำล่างไว้คำล่างไว้
ฟังกูฟังกูตั้งมาในเขาในโบในในโบล่างไปแล้วก็มองก็ต่อยขวาไปไม่มีอะไร
โอเคในคำล่างไว้เฉย
เออหมดแล้ว
ไม่ต้องไปลึกไม่ต้องไปลึกอยู่ระหว่างธง
เคลียร์ดิ
ไอ้โมกองโมกองโมกองต่อยหน่อย
มึงมึงมึงเสียระบบแล้วตอนนี้กูบอกเลยตอนนี้โคตรเสียระบบเลยตอนนี้รีบรีบเล่นดิ
ลดเวลาบาดเจ็บด้วยเจ็ดแม่
แม่งเด้ง
เคลียร์มาเคลียร์มา
ตียังไม่
ตั้งฝัดกูมาตอนเคิร์ดแล้ว
ต่อยควายเลยว่ะ
เฮ้ยไข่กูจะ
แกนล่างดูเลย
มันอยู่ข้างในก็มีนะ
โปอยู่ล่างไอโปอยู่ธงล่างไอโปอยู่ธงล่างไอโปอยู่ธงล่าง
ลงมาเลยลง
มันดึง
มาเลย
ไม่ดึง
ยัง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 อยู่
ไม่ได้
ลงมาข้ามเลยลงมาข้ามเลย
ไอโปใส่คอสกล่อง
เนี่ยตั้งตรงนี้มาเนี่ยตั้งตรงนี้มาตั้งตรงนี้เนี่ย
โอเคในโปคำหน้าธงเฉย
ไล่ข้ามไปเลย
กูแกนไอ้ลงกูแกนกูแกนกูแกน
ไม่ต้องไล่ลึกมากเอาแค่หน้ารูพอโบแค่หน้ารูพอแค่หน้ารูพอไม่ต้องไล่มันหรอกเดี๋ยวมันไม่ได้เล่นกับเรามันมองมึงก็ต่อยฟรีไปต่อยโบครับต้องทงไว้
ติดเดนไม่ได้วะไอ้เหี้ย
น่ะแกนไปเลย กลับมากลับมาไหนกลับตรงโบทงมาตรงหลังนู้นมันตีอยู่ไหมวะ
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เออสวยแค่นั้นเอง
เนี่ยเพิ่งแตกเลย
แตกมันเดี๋ยว
ฟังกูฟังกูฟังกูบีวิ่งไปหลังนู้นไป